สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมที่นาแปลงสวยหนึ่งแปลงนะครับ เป็นที่นาวิวเขาใกล้ทะเล เป็นที่นาที่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับเนื้อที่7ไร่3งานนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ หน้าที่ดินก็จะกว้าง 75 เมตร หลังที่ดินกว้าง 70 เมตรนะครับ ด้านลึกก็ด้าน 191 เมตร อีกด้านหนึ่ง166 เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นท้องนานะครับ เหมาะมากเลยที่จะซื้อเอาไว้ทำบ้านพักส่วนตัวหรือว่าทำเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟนะครับ ก็จะเป็นได้2สไตล์เลยนะครับ ก็คือเป็น ถ้าทำเป็นร้านกาแฟก็จะเป็น ร้านกาแฟกลางทุ่งนาที่เป็นวิวเขานะครับ แล้วก็อยู่ไม่ไกลทะเลด้วยนะครับ แถบนี้ก็จะมีร้านอาหารชื่อดังอยู่หลายร้านเลยนะครับ ก็เดินทางจากชายทะเลหาดแม่ลำพึงมาที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ประมาณ 2 กิโลเมตรเศษๆเท่านั้นนะครับ ชายหาดแม่ลำพึงก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็เป็น ที่ดินที่เป็นท้องนานะครับ สามารถที่จะ ทำได้หลายอย่างเลยนะครับซื้อไว้ทำบ้านจัดสรรขายหรือว่า ทำคาเฟ่ร้านกาแฟนะครับ แล้วก็ ระบบสาธารณูปโภคก็ผ่านหน้าที่ดินครบเลยนะครับ น้ำประปาไฟฟ้า วิวเขานะครับ อยู่ในที่ดินก็เห็นวิวเขา อันนี้นะครับ ผมพาเดินถ่ายจาก หน้าที่ดินถนนด้านหน้าที่ดินนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากห้างเซ็นทรัลระยองประมาณ 20 กิโลนะครับ ห่างจากตัวเมืองระยอง โรงพยาบาล ระยองนะครับ ประมาณ 20 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากชายหาดแม่ลำพึงประมาณ 2 กิโลเมตรเศษๆนะครับ ถนนหน้าที่ดินก็เป็นถนนคอนกรีตสาธารณะนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาก็พร้อมเลยนะครับ ผ่านหน้าที่ดิน ก็เป็นที่ดิน ท้องนานะครับที่ บรรยากาศดีแล้วก็ เหมาะทำเป็นร้านกาแฟคาเฟ่ กลางทุ่งนานะครับที่เป็น ทุ่งนาที่เป็นวิวเขานะครับผมมารีวิวนี่ผมนึกถึงร้านกาแฟดังที่กาญจนบุรีเลยนะครับก็จะเป็น feel คล้ายๆกันเลยนะครับก็คือข้างหลังที่ดินเป็นวิวเขาขนาดใหญ่ แล้วก็ห่างจากชายหาด ทะเลหาดแม่ลำพึงประมาณ2กิโลเมตรเศษเท่านั้นนะครับ แล้วก็ห่างจากท่าเรือข้ามไปเกาะเสม็ด ประมาณ5กิโลนะครับ ธรรมชาติอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ไกลจากตัวเมืองระยองนะครับประมาณ20กิโลเมตรนะครับศูนย์ราชการห้างเซ็นทรัลห้างโลตัสบิ๊กซีนะครับ ก็อยู่ประมาณ20กิโลนะครับห่างจากที่ดินแปลงนี้นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ เนื้อที่7ไร่3งานเจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละ 2,900,000 บาทนะครับ ราคาก็ยังสามารถพูดคุยต่อรองได้นะครับ ก็เป็น ที่ดิน อยู่ใกล้ตัวเมืองระยองอยู่ใกล้หาด แม่ลำพึงนะครับอยู่ใกล้ท่าเรือข้ามไปเกาะเสม็ดนะครับเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะครับ สนใจติดต่อ 0890986866 0656654979 ครับ เพื่อไม่ให้พลาดบ้านและที่ดินสวยๆนะครับรบกวนกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับมีบ้านและที่ดินลงให้ชมก็จะเด้งให้ชมก่อนใครนะครับ หรือต้องการให้ไปรีวิวทำการตลาดให้ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ